เสร็จแล้วจ้า มาเด้อ กินกันนี่ มะระแช่แข็งเด้อ ไปเอากระชายไปเจอมะระ มา จิ้งหรีดทอดหนังไก่แคบหมู เดี๋ยวขุดเอาอันนี้ต้นนึงพอ แล้วก็จะไปเก็บผักในไอ้นั่น โอ้ยกระเทียมป่าวันนั้นหมดหรือยังเนาะ เอาอันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ไปเก็บในบ้านผัก เก็บผักในบ้านผักก่อนที่จะถอนทิ้ง เมื่อกี้ยายว่าจะเอ้ยนี่หักออกใส่ปุ๋ยแล้วนี่มันไปงำกระเทียมก็เลยหักออกมาว่าจะถอนทิ้งเสียดายนี่ยอดมันแขนงมันนี่อร่อยแบบนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคาโลน่านะยายคิดว่านะต้นคาโลน่าไม่รู้อะไรแหละจำไม่ได้ละมันขึ้นมาเองคาโลน่าหรือผักเคลหรือว่าอะไรอะไรก็ช่างเหอะกินดีกว่ากินได้เป็นผักกินได้หมดหักยอดมันก็ออกยอดมาใหม่ไปนั่งไลฟ์สดเมื่อกี้น้ำมูกไหลเลยอ้าวอันนี้ก็มันหมดแล้วนี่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 อันนี้กระหล่ำดาวอันนี้รู้เลยกระหล่ำดาวมันไม่ดาวเพราะว่าอะไรมันอยู่ในนี้มันร้อนไงมันก็เลยยืดช่วงหน้าหนาวนะมันร้อนอันนี้โคราบีนี่จะออก <laughs> จะออกดอกแล้วนี่อร่อยนี่อร่อยนี่ผักเคลไปดูกระเทียมป่าอีกหน่อยแค่กินนิดๆหน่อยๆเราก็เก็บในสวนเราได้แต่ยายจะเก็บแบบไม่เอาดอกมันด้วยเอาไว้ให้มันออกดอกให้มันขยาย ถ้าเราไปเก็บอยู่ในป่าตัดเอาตัดเอา ในป่ามันเยอะ อันนี้ก็เยอะแล้วแหละในสวนยายเนี่ย ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย เดี๋ยวปีหน้าหาปุ๋ยมาใส่ เอาขี้ไก่มาโรยไว้ ยายขอเก็บก่อนนะ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไป ตำขนมจีน โอ้ย ไปกินในสวน มันจะหนาวบ่ล่ะ ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ ต้มขนมจีน ทอดหนังไก่ที่เลาะออกไปทำกับข้าวให้เขากินวันนั้นนะนะ บางคนเขาไม่กินหนังก็เลยเลาะออก แล้วก็จะทอดแคบหมู แล้วก็จะทอดจิ้งหรีด เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ไหม้แล้วเพื่อนๆ แคบหมูก็ทำเองนะคะ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรก็ทำเอาเอง ตากให้แห้งแล้วก็แช่ไว้ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ มาเด้อ ทีนี้ก็ทำการตำนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย กินคนเดียว อันนี้ยายหมักไว้นะ มันเลยดำๆ หน่อย ชุบแป้ง เสร็จแล้วจ้า มาเด้อ กินกันนี่ มะระแช่แข็งเด้อ ไปเอากระชายไปเจอมะระ มา จิ้งหรีดทอด หนังไก่ แคบหมู โว้ย เพื่อนเอ้ย มาเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มา รีบกิน เดี๋ยวมันเย็นหมด <laughs> มาเด้อ โอ้ย จะพา FC มานั่งตากแดดกินให้มันฟินฟิน แต่ลมแรง ถ้าลมไม่แรงนะเพื่อนๆ ฟินเลยแหละ อากาศดี มะระแช่แข็ง เหนียวอ่ะ ยายเอามาละลายน้ำ กินไป ความอร่อยมันได้อยู่นะ มันเหนียวไป แต่ความอร่อยมันได้ รสชาติเหมือนเดิม โอ้ย ฟินแท้ อร่อยเนาะ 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 กระเทียมเรา กระเทียมดอง ทั้งกระเทียมดอง ทั้งกระเทียมป่า ทั้งหอมญี่ปุ่น กินแบบประหยัดมากเลยนะ <laughs> อยู่เมืองไทยกิโล 200 อยู่นี่กิโลเป็นพัน ยังว่าเลยเนาะเพื่อนๆ มัน ค่าส่งมันแพง เป็นยังไงเนาะคลิปยายนี่ ลมแรง เผ็ด ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ เราจะไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดกินต่อ เหลือนิดนึง เราไปหาเสื้อหนาๆ มา ไปหาเสื้อหนาๆ มาก่อน จะกินให้หมดก็ไม่มีอะไร ไลฟ์สดกินโชว์ <laughs> ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ